เรื่องย่อซีรี่ส์เกาหลี The Witch สวยต้องสาป ในเช้าวันหนึ่งของเดือนมีนาคม ที่อากาศยังคงหนาวเหน็บในเมืองชนบทอันเงียบสงบ ชื่อของพักมีจอง ปรากฏขึ้นอีกครั้งในบทสนทนาเงียบๆที่ร้านกาแฟกลางตลาด เธอกลับมาแล้ว หลังจากหายตัวไปจากเมืองนี้เกือบสิบปี เด็กๆที่ไม่รู้จักเรื่องราวในอดีตเพียงพากันกระซิบว่า เธอสวยและดูมีเสน่ห์แปลกประหลาด ส่วนผู้ใหญ่ในตลาดกลับหลบตา และลดเสียงลงเมื่อพูดถึงเธอ ทุกคนจำได้ดีถึงเรื่องราวเมื่อสิบปีก่อน คำสาปของหญิงสาวที่ทำให้ผู้ชายที่เข้าใกล้ต้องพบจุดจบ มีจองเปิดร้านขายของเบตเตเล็ตอยู่ริมตรอกเล็กข้างสถานีตำรวจเก่า ร้านของเธอไม่ได้โดดเด่นนัก แต่กลับเป็นจุดที่ผู้คนเดินผ่านและต้องเหลียวมอง เพราะบรรยากาศเย็นเยือกและเงียบจนผิดปกติ เธอไม่ค่อยพูดกับใคร ไม่สบตา ไม่ยิ้ม และไม่เคยชวนใครคุยก่อน คนที่เข้าใกล้เธอโดยไม่รู้เรื่องราว มักจะรู้สึกแปลกๆ บางคนบอกว่าได้กลิ่นดอกไม้เน่าจากร่างของเธอ บางคนบอกว่าอากาศรอบตัวเธอเย็นกว่าปกติ แม้แต่ในวันที่อากาศอบอ้าวที่สุด ในเช้าวันหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาในเมือง พร้อมกระเป๋าเป้ใบเล็ก และแล็ปท็อป เขาชื่อว่าอีดงจิน นักวิเคราะห์ข้อมูลผู้มีชื่อเสียงจากโซล ผู้เดินทางมายังเมืองนี้เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์ผิดปกติในระดับชุมชน เขาเคยได้ยินเรื่องแม่มดจากบทความเก่าที่เขียนโดยนักข่าวท้องถิ่นเมื่อสิบปีก่อน เรื่องราวที่ไม่มีคำอธิบายและไม่มีใครกล้าตรวจสอบอย่างจริงจัง ดงจินเช่าห้องพักเล็กๆข้างศาลาว่าการ เขาเริ่มต้นเก็บข้อมูลด้วยการพูดคุยกับชาวบ้าน คนแก่ในตลาด พ่อค้าแม่ค้า คนขับรถประจำทาง และในทุกการพูดคุย ชื่อของมีจองก็โผล่ขึ้นมาเสมอ พร้อมกับคำเตือนว่าอย่าเข้าใกล้เธอ ในบ่ายวันหนึ่ง เขาแวะเข้าไปที่ร้านของมีจองโดยตั้งใจ แซงทำเป็นซื้อของ เขาสังเกตว่าเธอไม่สบตาเลย และตอบคำถามเพียงสั้นๆ ไม่มีท่าทีเป็นมิตร แต่เขาไม่รู้สึกกลัวเลย ตรงกันข้าม กลับรู้สึกอยากเข้าใจเธอมากยิ่งขึ้น หลังจากวันนั้น ดงจินเริ่มเดินผ่านร้านของเธอทุกวัน บางครั้งเขาก็แค่ยืนดูสินค้า บางครั้งก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆ โดยหวังว่าเธอจะค่อยๆจำหน้าเขาได้และลดการปิดกั้นลง เขาเริ่มจดบันทึกทุกสิ่งที่สังเกตได้ มีจองจะไม่ยืนใกล้ใครเกินสองเมตร เธอไม่เคยพูดกับเด็ก เธอจะล็อกประตูร้านทันทีเมื่อท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ในขณะเดียวกัน ดงจินก็เริ่มเข้าไปที่ห้องสมุดท้องถิ่น ค้นหาข่าวเก่าๆเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มในช่วงที่มีจองยังเรียนอยู่ เขาพบว่าหลายคนที่เคยเป็นข่าวไม่เคยมีการสรุปสาเหตุการตายอย่างชัดเจน บ้างว่าอุบัติเหตุ บ้างว่าฆ่าตัวตาย บ้างว่าประสบเหตุลึกลับ และที่สำคัญ มีจองปรากฏอยู่ในทุกแฟ้มข่าวเสมอ แม้จะไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยหรือพยาน แต่เธอมักจะอยู่ในเหตุการณ์ก่อนหน้าเสมอ ในคืนวันศุกร์ที่ฝนตกหนัก ดงจินเห็นมีจองยืนอยู่ใต้กันสาดร้านโดยไม่ขยับไปไหน เขาเดินเข้าไปหาเธอและยื่นร่มให้เธอ แต่เธอไม่รับ เขายิ้ม และบอกว่าเขาเคยเชื่อในข้อมูลเสมอ แต่สิ่งที่เขาเห็นวันนี้คือ ความเงียบที่พูดเสียงดังกว่าข้อเท็จจริงใด ๆ มีจองเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะรับร่มจากเขา แล้วเดินผ่านไปช้าๆ โดยไม่หันกลับมา แต่วันรุ่งขึ้น ดงจินพบว่าประตูร้านของเธอเปิดกว้าง และมีเก้าอี้อีกตัว ถูกวางไว้ตรงเคาน์เตอร์ นั่นคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง
หลังจากวันฝนตกคืนนั้น พักมีจองเปิดประตูร้านก่อนฟ้าสาง บรรยากาศยังเย็นจัด แม้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว แต่ในเมืองนี้ราวกับความหนาวฝังรากอยู่ตลอดเวลา ดงจีนมาถึงหน้าร้านในเวลาเดิม แต่เขาแปลกใจที่พบว่าประตูเปิดไว้ และเก้าอี้อีกตัววางรออยู่ที่เคาน์เตอร์ ไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ เขานั่งลงและเริ่มจิบกาแฟร้อนจากแก้วที่มีจองวางไว้ตรงหน้า เธอยังคงเงียบเช่นเคย แต่แววตาดูอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด วันนั้นดงจีนไม่รีบร้อน เขานั่งเงียบอยู่ตรงนั้น จดบันทึก และสังเกตทุกอย่างรอบตัว เสียงนาฬิกาไม้บนผนัง เสียงไม้กระทบกันเบาๆ เมื่อลมพัดผ่านหน้าต่าง และน้ำเสียงแผ่วเบาของมีจองที่บอกเขาว่า อย่าเชื่อทุกอย่างที่คนเล่า เขาไม่ได้ตอบ แต่ยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะถามกลับว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่ควรเชื่อ เธอไม่ได้ตอบคำถามนั้น แต่เลือกจะเดินเข้าหลังร้าน ทิ้งคำถามไว้ให้ล่องลอยอยู่ในอากาศ ดงจินยังไม่เลิกค้น เขาเริ่มตามหาผู้เกี่ยวข้องในอดีต เขาพบฮันอูยอง เพื่อนร่วมชั้นของมีจองในมัธยม ซึ่งครั้งหนึ่ง เคยเป็นหนึ่งในผู้ชายที่แสดงออกว่าหลงรักเธอ และไม่นานหลังจากนั้น ก็เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เขาต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิต อูยองปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์ในตอนแรก แต่หลังจากเห็นความตั้งใจของดงจิน เขาจึงยอมเล่าเรื่องในวันนั้นว่า เขาไม่ได้โดนสาปอย่างที่คนอื่นคิด เขาเพียงทะเลาะกับเพื่อนในกลุ่ม แล้วถูกผลักตกบันได เรื่องมันง่ายกว่านั้นมาก แต่ครอบครัวของเขากลับเลือกที่จะเงียบ และปล่อยให้ข่าวลือกลบเกลื่อนเรื่องความอับอายในครอบครัว ดงจินเริ่มเห็นรูปแบบ ความเงียบกลายเป็นเครื่องมือในการปกปิดความผิด ความกลัวถูกใช้เป็นฉากบังหน้าเพื่อซ่อนความจริง และมีจองคือผู้ถูกวางไว้เป็นแพะรับบาป เขาเริ่มเขียนบทความในนิตยสารออนไลน์ พาดหัวข่าวว่า แม่มดหรือเหยื่อ เมื่ออคติฆ่าคนได้มากกว่าคำสาป บทความเผยแพร่ออกไปเพียงไม่กี่วัน ก็ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วในวงการนักศึกษา สื่ออิสระ และกลุ่มนักสิทธิมนุษยชน แต่ผลตอบรับในเมืองกลับไม่ใช่แบบนั้น หลายคนเริ่มรู้สึกไม่พอใจ ที่อดีตถูกขุดขึ้นมา จดหมายข่มขู่ถูกวางไว้หน้าร้านของมีจอง ขวดน้ำส้มสายชูถูกสาดใส่ประตูหน้าร้าน และข่าวลือก็เริ่มกลับมาอีกครั้งว่า มีจองเป็นแม่มดตัวจริง ที่ใช้เสน่ห์ลวงผู้ชายมาเป็นพวก ในคืนหนึ่ง ที่ดงจินมาร้านช้ากว่าปกติ เขาพบว่าร้านของมีจองปิด และหน้าต่างถูกปิดม่านแน่นหนา เขาเคาะเรียกอยู่นาน แต่ไม่มีใครตอบ จนกระทั่งเขาพบรอยเลือดเล็กๆ หยดอยู่ที่ธรณีหน้าต่าง เขารีบไปแจ้งตำรวจ แต่ไม่มีใครอยากเข้ามายุ่งกับเรื่องของมีจอง ตำรวจท้องถิ่นบอกว่า เธอคงทำของตก หรืออาจเป็นเลือดจากแมว ดงจินเริ่มเข้าใจว่า แม้จะมีข้อมูลมากมายเพียงใด ถ้าความกลัวหยั่งรากลึก คนก็จะเลือกไม่ฟังอยู่ดี คืนถัดมา มีจองเปิดร้านอีกครั้ง แม้ใบหน้าเธอซีดเซียว แต่เธอไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ใด ๆ เหมือนต้องการจะปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป ดงจินมองเธอแล้วรู้สึกว่า ความแข็งแกร่งของเธอไม่ใช่แค่การทนอยู่กับคำครหามานานหลายปี แต่คือการไม่ปล่อยให้ความเกลียดชัง เปลี่ยนเธอไปเป็นอย่างที่คนอื่นมอง ดงจินเดินกลับห้องพักท่ามกลางหมอกหนาที่ปกคลุมถนน เขาเขียนบันทึกประจำวันว่า แม่มดไม่เคยมีอยู่จริง มีเพียงคนที่เราไม่เข้าใจ และความเงียบของพวกเขาที่เราเลือกจะแปลความด้วยความกลัว และที่ร้านของมีจอง แสงไฟสลัวสลัวจากโคมไฟหน้าร้าน ส่องให้เห็นเงาร่างของผู้หญิงสาวที่ยืนอยู่ในความเงียบ ท่ามกลางเงาอดีตที่ยังไม่เคยจางหายไป
หลายวันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์รอยเลือดหน้าร้าน ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลง แต่ดงจินรู้ดีว่านั่นเป็นเพียงความเงียบก่อนพายุ ความเงียบที่อึดอัดราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังกลั้นหายใจรออะไรบางอย่าง มีจองยังเปิดร้านทุกวันตามปกติ แต่แววตาเธอลึกขึ้น เงียบขึ้น แม้จะไม่ได้พูดอะไร แต่ดงจินสังเกตว่าเธอเริ่มระวังตัวมากขึ้น ราวกับรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น
ในระหว่างที่เขาทำงานวิจัยและเขียนบทความเพิ่มเติม ดงจินก็ได้รับอีเมลฉบับหนึ่งโดยไม่ระบุชื่อผู้ส่ง ข้างในแนบไฟล์ภาพถ่ายขาวดำหลายใบ เป็นภาพในห้องเรียนสมัยมัธยมของมีจอง ภาพถ่ายกลุ่ม เพื่อนร่วมชั้น และในภาพสุดท้าย มีจองยืนอยู่คนเดียวหน้าโต๊ะครู โดยมีประโยคหนึ่งเขียนไว้ด้านหลังว่า ทุกคำลือเริ่มต้นจากคนที่ไม่กล้าเผชิญหน้าความผิดของตัวเอง ดงจินเริ่มสงสัยว่าใครบางคนกำลังช่วยเขาอยู่ในเงามืด คนที่รู้อดีตของมีจองดี และอาจเกี่ยวข้องโดยตรง เขาย้อนกลับไปที่ห้องสมุดของโรงเรียนมัธยมในเมืองเพื่อค้นหาชื่อของครูและนักเรียนรุ่นเดียวกับมีจอง ในรายชื่อที่ได้มีชื่อหนึ่งสะดุดตา ครูชเวซอนอู ครูประจำชั้นของมีจองในปีสุดท้ายก่อนที่เธอจะถูกไล่ออก ครูชเวลาออกหลังจากเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุของนักเรียนชาย และไม่มีใครได้ยินข่าวคราวอีกเลย ดงจินเริ่มตามรอยจนพบว่าครูชเวเปิดร้านขายหนังสือมือสองในเมืองใกล้ๆ เขาตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมทันที เมื่อพบกัน ครูชเวไม่ปฏิเสธเรื่องในอดีต เขาเล่าว่าเขาเคยพยายามจะปกป้องมีจอง แต่แรงกดดันจากผู้ปกครองและฝ่ายบริหารโรงเรียนทำให้เขาต้องเงียบ เขายอมรับว่าเขาขี้ขลาด และนั่นคือเหตุผลที่เขาลาออกและหายตัวไป ครูชเวยื่นแฟ้มหนึ่งให้ดงจิน ภายในมีจดหมายของนักเรียนคนหนึ่งที่เคยสารภาพว่าใส่ร้ายมีจองเพื่อเอาคืนเรื่องส่วนตัว แต่จดหมายนั้นไม่เคยถูกส่ง และไม่เคยถูกเปิดเผย เมื่อดงจินนำจดหมายนั้นกลับมาให้มีจองดู เธอไม่แปลกใจ เธอเพียงแค่บอกว่า เธอรู้ตัวว่าใครทำมาตลอด แต่เลือกที่จะไม่พูด เพราะพูดไปก็ไม่มีใครฟัง เธอบอกว่า ในเมืองที่ความกลัวใหญ่กว่าความจริง เสียงของเหยื่อไม่มีวันดังพอ ดงจินรู้สึกสะเทือนใจ เขาตัดสินใจจะเปิดโปงความจริงทั้งหมดผ่านสารคดีสั้นที่เขาเริ่มผลิตร่วมกับนักศึกษามหาวิทยาลัย เผยแพร่เรื่องราวของมีจองพร้อมข้อมูลประกอบ ไม่ใช่แค่เพื่อเธอ แต่เพื่อคนอื่น ๆ ที่อาจกำลังถูกกลืนหายไปในเงามืดของสังคม ในคืนที่เขาเปิดคลิปตัวอย่างสารคดีฉบับแรกให้มีจองดู เธอนิ่งไปนาน ก่อนจะกล่าวเบา ๆ ว่า บางที ฉันอาจไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป
หลังจากคลิปตัวอย่างของสารคดีถูกเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ กระแสตอบรับกลับมาเร็วกว่าที่ดงจินคาดไว้ ผู้คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับคำว่าแม่มด ที่เคยถูกใช้โจมตีมีจอง ผู้ชมจากต่างเมืองต่างร่วมกันแสดงความคิดเห็น สนับสนุน และขอให้มีภาคต่อ แต่ภายในเมืองเล็กๆ แห่งนี้ไม่ใช่ทุกคนที่พอใจ โปสเตอร์ของสารคดีที่ถูกติดไว้หน้าร้านของมีจอง ถูกฉีกขาดในคืนนั้น ขวดน้ำถูกปาทิ้งไว้หน้าร้าน รอยรองเท้าหลอยคู่ประทับชัดบนบานกระจกที่เคยใสสะอาด ดงจินมาถึงร้านในเช้าวันถัดมา เขารีบเข้าไปเช็ดทำความสะอาดกระจกอย่างระวัง ขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงแรงต้านที่เริ่มก่อตัวขึ้นในกลุ่มชาวบ้านบางกลุ่ม
มีจองนั่งเงียบอยู่หลังเคาน์เตอร์ เธอไม่ได้พูดอะไร ดงจินรู้ว่าเธอไม่ได้ตกใจหรือโกรธ เธอเคยผ่านเรื่องที่แย่กว่านี้มามาก เขารู้ว่าเธอแค่เหนื่อย เหนื่อยกับการเป็นเป้าของอคติตลอดชีวิต เพื่อปกป้องเธอ ดงจินเริ่มเข้าพบผู้นำชุมชน เขานำเอกสาร ข้อมูล และหลักฐานมาแสดงต่อหน้าผู้อาวุโสประจำเมือง ซึ่งส่วนใหญ่เคยเป็นผู้ใหญ่ในโรงเรียนสมัยมีจองเรียนอยู่ บางคนยังจำเหตุการณ์ในอดีตได้ชัดเจน บางคนเริ่มยอมรับว่าพวกเขาปล่อยผ่านในสิ่งที่ควรปกป้อง การประชุมเล็กๆนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาใหม่ในเมือง ผู้คนเริ่มถกเถียงกันว่า อดีตควรถูกทบทวนหรือปล่อยให้เงียบหายไป ในขณะเดียวกัน ดงจินได้รับข้อความจากใครสักคนที่เขียนว่า คุณควรหยุดก่อนที่ใครสักคนจะหายไปอีกครั้ง เขาไม่พูดเรื่องนี้กับมีจอง แต่เริ่มระวังมากขึ้น เขาเปลี่ยนรหัสล็อกห้องพัก ย้ายไฟล์ต้นฉบับของสารคดีขึ้นระบบคลาวด์และกระจายไฟล์ไว้ในเครื่องอื่นๆ เพื่อกันความเสียหาย มีจองสังเกตได้ว่าเขาดูเครียดขึ้น แต่เธอไม่ถาม เธอแค่ทำข้าวปั้นให้เขาใส่กล่องมาในวันถัดมา ของขวัญเล็กๆ ที่ไม่มีคำพูด แต่บอกทุกอย่างชัดเจน วันหนึ่งหลังเลิกงาน ดงจินพามีจองไปยังริมทะเลสาบท้ายเมืองที่เคยถูกลืม เขาเปิดลำโพงเล็กที่พกมาด้วย แล้วให้เธอฟังเสียงบันทึกจากบทสัมภาษณ์ครูชเว เสียงที่สั่นเล็กน้อย แต่หนักแน่นพอที่ทำให้มีจองหลับตาแน่น เมื่อเสียงจบลง ดงจินพูดว่า เรื่องของเธอไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้ว และเสียงของเธอจะไม่เงียบอีก มีจองไม่ได้ตอบทันที เธอเพียงแค่มองออกไปยังผืนน้ำที่สะท้อนแสงอาทิตย์ตก พร้อมกับน้ำตาหนึ่งหยดที่ไหลออกมาโดยไม่ต้องมีคำอธิบาย
คืนหนึ่ง หลังการฉายรอบแรกของสารคดีแม่มดไม่มีอยู่จริง ที่โรงเรียนมัธยมผ่านไป ดงจินกลับไปที่ห้องพักพร้อมความรู้สึกที่ปะปนกัน ระหว่างความพอใจและกังวล การเปิดเผยความจริงเริ่มได้รับการยอมรับจากเยาวชนในเมือง แต่ในเงามืดก็ยังมีเงื้อมมือของคนที่ไม่ต้องการให้ความจริงกระจ่าง มีจ่องไม่ได้ไปดูสารคดีรอบฉายด้วยตนเอง เธอเลือกจะอยู่ที่ร้าน เปิดไฟสว่างไว้ทั้งคืน และรอฟังเสียงจากภายนอก คืนนั้นลมแรงผิดปกติ ประตูร้านของมีจองเปิดปิดเบาๆอยู่ตลอดเวลา ราวกับเหมือนกำลังหายใจอย่างกระวนกระวาย เธอเดินไปปิดล็อกอย่างแน่นหนา แต่ภายในใจกลับไม่สงบเท่าใดนัก ในเวลาเดียวกัน ดงจินได้รับโทรศัพท์จากครูชเว แจ้งว่าแฟ้มเอกสารที่ดงจินเคยยืมมาถูกขโมยไปจากบ้านเขา แม้จะไม่มีใครเห็นตัวคนร้าย แต่ครูชเวเชื่อว่ามีคนตั้งใจจะลบล้างหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ดงจินรีบตรงไปยังร้านของมีจอง พร้อมคอมพิวเตอร์สำรองที่บันทึกไฟล์ต้นฉบับไว้ เขาบอกมีจองให้เตรียมพร้อม และอาจต้องออกจากเมืองชั่วคราว แต่เธอส่ายหน้า
เธอบอกว่าเมืองนี้คือบ้าน และเธอไม่ต้องการวิ่งหนีอีกต่อไป ดงจินเข้าใจ แต่ก็อดกังวลไม่ได้ เขาแอบติดต่อเพื่อนนักข่าวที่โซลเพื่อวางแผนเผยแพร่สารคดี ผ่านช่องทางหลักในอีกไม่กี่วันข้างหน้า วันถัดมา มีจองได้รับจดหมายปริศนาใส่ซองสีน้ำตาล ไม่มีชื่อผู้ส่ง ภายในมีเพียงภาพถ่ายของแม่ของเธอที่เสียชีวิตไปนานแล้ว พร้อมข้อความว่า บางเรื่องควรอยู่ในความเงียบเสมอ ภาพนั้นทำให้เธอทรุดลงทันที ความทรงจำอันเจ็บปวดในอดีตหลั่งกลับมา แม่ของเธอเคยถูกตำหนิว่าเลี้ยงลูกให้เป็นตัวประหลาด และท้ายที่สุดต้องย้ายออกจากเมืองอย่างเงียบงัน ก่อนจะเสียชีวิตโดยไร้คนดูแล ดงจินเห็นภาพในซองก็โกรธจนมือสั่น เขาสาบานกับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดของมีจองต้องจบลงด้วยความเงียบอีกต่อไป เขานัดพบบูผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนอีกครั้ง พร้อมเปิดเสียงสัมภาษณ์ใหม่ที่เขาเพิ่งได้จากนักเรียนรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งสารภาพว่าเคยถูกครอบครัวบังคับให้พูดใส่ร้ายมีจองในการประชุมโรงเรียนเมื่อสิบปีก่อน เพื่อเบี่ยงเบนความผิดของลูกชายตนที่ทำร้ายเพื่อนนักเรียน เสียงสารภาพนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อผู้ใหญ่ในเมืองเริ่มตระหนักว่า ความเงียบของตนในอดีตได้สร้างบาดแผลให้กับเด็กหญิงคนหนึ่งจนไม่อาจเยียวยา คืนนั้น เมืองทั้งเมืองดูเงียบกว่าที่เคย เงียบจนแม้แต่เสียงแมวเดินบนหลังคายังชัดเจน มีจองจุดเทียนดวงเล็กหน้าร้าน เธอบอกดงจินว่า เธอจะเผชิญหน้ากับทุกอย่างในพรุ่งนี้ พร้อมหรือไม่ก็ตาม
รุ่งเช้าวันถัดมา แสงแดดสาดผ่านม่านเมฆที่หนาแน่นมาตลอดหลายวัน บรรยากาศเย็นเยือกในเมืองค่อยๆ ถูกปลุกให้ตื่นอีกครั้ง มีจองแต่งตัวเรียบง่าย รวบผมไว้หลวมๆ สวมเสื้อโค้ทสีเทาที่เธอใส่มาเป็นปี เธอรู้ดีว่าวันนี้จะเป็นวันที่ยาวนานที่สุดในชีวิต ดงจินเดินเคียงข้างเธอ ขณะทั้งสองมุ่งหน้าไปยังศาลาว่าการเมือง ซึ่งจัดเวทีเสวนาเปิดเกี่ยวกับ การฟังเสียงที่ถูกลืม โดยมีจองได้รับเชิญให้เป็นผู้พูดคนสำคัญ ห้องประชุมแน่นขนาดด้วยนักเรียน ครูเก่า เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และชาวบ้านบางกลุ่มที่มาด้วยความอยากรู้ บางอยากเข้าใจ และบางเพียงเพราะอยากเห็นแม่มดตัวจริง มีจองไม่ได้พูดนาน เธอเล่าเรื่องชีวิตของตนเองตั้งแต่วัยเด็ก การที่เธอเคยเงียบเพราะกลัวคำพูดคนอื่น การที่เธอเคยหวังให้ใครสักคนพูดแทนเธอ ในวันที่เธอไม่มีเสียง และสุดท้าย การที่เธอเรียนรู้จะยืนอยู่ในความเงียบอย่างเข้มแข็ง เธอไม่ได้ขอความเห็นใจ ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โทษใคร เธอเพียงพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบว่า ความจริงไม่เคยหายไป มันเพียงถูกกลบด้วยความกลัว และความกลัวจะสลายเมื่อเรากล้าพอจะมองตรงไปยังมัน
เมื่อเธอกล่าวจบ ห้องต่อห้องเงียบงัน ก่อนเสียงปรบมือจะดังขึ้นเบาๆ จากนักเรียนหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่เคยอ่านบทความของดงจิน เสียงปรบมือนั้นแพร่กระจายออกไปเป็นระลอก จนสุดท้ายทั้งห้องลุกขึ้นยืนปรบมือให้หญิงสาว ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกตราหน้า การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นนับตั้งแต่วันนั้น ชาวเมืองเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น เริ่มตั้งคำถามต่อเรื่องเล่าที่เคยเชื่อสนิทใจมานาน เริ่มย้อนมองอดีตอย่างซื่อตรง บางคนขอโทษเธอ บางคนเงียบ และยิ้มให้เธอในตลาดวันต่อมา ซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับมีจอง สารคดีของดงจินถูกนำไปฉายในงานเทศกาลภาพยนตร์สารคดีระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศ และได้รับการแปลออกไปหลายภาษา ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปในแง่ของอาชีพ แต่เขาเลือกกลับมาอยู่เมืองเล็กแห่งเดิม และเปิดคาเฟ่เล็กๆ ข้างร้านของมีจอง มีจองยังคงขายของเบ็ดเตล็ดเหมือนเดิม แต่เธอเริ่มพูดมากขึ้น ยิ้มมากขึ้น และบางครั้งก็หัวเราะกับเด็กๆ ที่มาหยิบลูกกวาดที่เธอแจกฟรีหน้าร้าน วันหนึ่งเด็กสาวคนหนึ่งถามเธอว่า แม่มดจริง ๆ มีอยู่ไหมคะ มีจองยิ้มและตอบว่า แม่มดมีอยู่ในเรื่องเล่า แต่คนเราน่ากลัวกว่านั้นถ้าไม่ยอมฟังกัน และในเช้าวันหนึ่งของฤดูใบไม้ผลิที่แสงแดดอบอุ่น มีจองยืนอยู่หน้าร้าน ชงชาดอกไม้ให้ดงจิน ขณะเสียงนกตัวเล็กๆ ร้องอยู่บนสายไฟ เงาของอดีตยังคงอยู่ แต่ในแสงอรุณใหม่ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีอีกต่อไป บางครั้งการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการมีชีวิตอยู่ให้ได้ โดยไม่ยอมเป็นในสิ่งที่โลกบอกให้เราเป็น
รับชมได้ที่แอปพลิเคชันวิว